โอเคเรามาถึงศาลาแล้วนะเพื่อนๆนี่เจ้าเปากำลังค้นหาอยู่ครับ ว่ามันจะอยู่ที่ไหน เฮ้ยเหมือนเจ้าเปาจะเจอ อะไรอะ
ไททันคาเมล่าแมนร่างตรงนี้สีม่วงแล้วข้างหลังเป็น ห้อง
เฮ้ยมีค้อนด้วยเฮ้ย แย่แล้วไซเรนเฮดวิ่งตามมาเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเจ้าเปาไปนู่นแล้ว สมบัติไททันภาค2เฮ้ยเจ้าเปา ไททันทีวีแมนอยู่ตรงนั้นมันจะต้องเอาตามของคืนนะโอ้โหไปนู่นแล้วโอ้ยรอพ่อด้วยดิ สวัสดีครับเพื่อนๆ
ดีครับเพื่อนๆก็คือวันนี้ไททัน EP 2มาแล้ว
เฮ้ยถ้าเพื่อนๆจำได้นะในคลิปที่แล้วครับคือเราอะได้ค้นพบสมบัติไททัน วันนี้ เราก็เลยจะไปตามหาสมบัติไททันอีก ที่ยังตามหาไม่ครบครับ โอเคครับเพราะฉะนั้นเราพร้อมแล้ว แต่ว่าอย่างที่บอกเราก็ต้องมีอุปกรณ์เหมือนเดิมครับนี่ถ้าเราจำได้นะตรงนี้คือ สม
บัตร EP 2
บัติ ไททัน
EP 2
ภาค2
โอเคแล้วก็
เฮ้ยแล้วดูตรงนี้มันเขียนว่าเขียนออานอบานไม่โท
บ้านหนู
ยออา
อา
อ่ะส่องต่อแล้วส่องต่อแล้วกออา
กา
ดอ
กัง
กาด
กา
บ้านอากาศ
โอเค
เฮ้ยอยู่บ้านอากาศจริงๆด้วยแต่เดี๋ยวแล้วเรารู้เหรอว่าอยู่ตรงไหนอะ ดูก่อนนี่ดูก่อน ตรงนั้นมันมีกลมๆอะไรอะ
อยู่ตรงนี้
มีดาวแล้วดูตรงนี้ดูดิเฮ้ยมันมีกลมๆแบบเนี้ย
ดาวอยู่ตรงนี้
ดาวอยู่ตรงนี้เนาะแล้วมันเขียนว่า อ โองอโองไม้เอก
อง
โองโอเคไปกันสิรออะไรเล่าตามไปดูครับ ก็คือที่ตรงเนี้ย มันเป็นโอ่งครับแต่เมื่อกี้เราเห็นเป็นโอ่งหลายใบครับแต่อยู่หลังบ้านอากาศนะ โหนี่ไง เฮ้ยเหมือนในแผนที่เลยอะ มีโอ่งหลายใบอะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันโอ่งใบไหนอะ อ๋อเราต้องสำรวจไปเรื่อยๆนะ โอเคมีไหม เฮ้ยไม่มี
จะบอกนะว่ามันอยู่ไหน
อันไหนอะ โอเค ไปดูที่ว่ามันต้องอยู่แถวโอ่งนี่แหละแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนไง มีไหม
อยู่ตรงไหน
นั่นน่ะดิต้องลองหาดู เปิดตามฝาโอ่งดูดิ
Okay.
ตรงฝาโอ่งอันนู้นนะลองดูดิ
อันเนี้ย
มีไหมอันนั้นหนึ่งสอง ฮึบแมวไม่มีอะไรเลยอันนู้นนะอันนู้นนะเปิดอันนู้นยัง ฮึบ เฮ้ย เจอเพื่อนๆเป็นไรอะ ไททันล่างอัปเกรดเหรอ อุ้ยนี่มันดิวมานี่นะ โอเคโอเคไป กลับ เราได้มาแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะกลับไปดูแผนที่ใหม่นะว่าแผนที่อีกอันหนึ่งอยู่ตรงไหนครับไปเดี๋ยวเราส่องต่อนะครับว่า มันมีอันไหนอีกนะครับ
นี่
เฮ้ยมีรูปดาว
อ่านว่า
มีรูปดาว สออา
สา
ใช่ อะไรต่ออะไรต่อลออา
อาลา
ศาลา บ้านอากาศมีศาลาไหมบ้านอากาศเหมือนจะมีศาลาอันนึงนะ ศาลาที่ชวดนอนอยู่ว่ะโอเคตามไปครับ โอ้โหแล้ววันนี้เจ้าเปาวิ่งเร็วมากครับคุณพ่อก็ต้องวิ่งตามเฮ้ยแย่แล้วไซเรนเฮดวิ่งตามมาเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเจ้าเปาไปนู่นแล้วโอ้ยตายตาย เฮ้ย โอเคเรามาถึงศาลาแล้วนะเพื่อนๆนี่เจ้าเปากำลังค้นหาอยู่ครับ ว่ามันจะอยู่ที่ไหน เฮ้ยเหมือนเจ้าเปาจะเจอ อะไรอะ
ไททันคาเมล่าแมนร่างตรงนี้สีม่วงแล้วข้างหลังเป็น ทอง
เฮ้ยมีค้อนด้วยมี jetpack นะ
ไหนมีค้อนจริงเหรอ
นี่ไง มีอาวุธด้วย
แต่มันถือไม่ได้นะ
ได้นี่ไงตรงนี้มือถือได้ เป็นไททันคาเมล่านะเพื่อนๆ โอเคโอเคเราได้มา2อันแล้วนะนี่เรากลับมาแล้วนะ2รอบเอาพ่อเหนื่อยเลยครับ เฮ้ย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 
เจอแล้ว
เหมือนเจอตรงนี้อีกอันหนึ่งครับ
ต่อ
ตออ
ต้อง
ตอมอ
มอยอีไอ
ไอ ไม้ไม้โท
ไม่ โตไม่
ไม้
ไม้
ต่อไม้เหรอ
ต่อไม้
เฮ้ยที่บ้านอากาศมีไหม
ไม่น่ามี
ต่อไม้เก่าๆอ่ะ
เอา มัน เดี๋ยวลองไปดู
โอเคพ่อพกไปด้วยเลยนะเดี๋ยวพ่อเราจะได้ไม่ต้องวิ่งกลับมาเพราะน่าจะอยู่บ้านอากาศอีกอะ เอ๊ะต่อไม้เก่าๆอยู่ที่ไหนนะ ไปตามกันไปครับเพื่อนๆโอ้ยอีกแล้วเหรอ
วิ่งแล้วกัน
เฮ้ยเจ้าเปาวิ่งไปอีกแล้ว แถวๆนี้น่ะเหมือนจะมีตอไม้อยู่ ไหนตอไม้อะตอไม้ เออนี่ตอไม้เหรอ มีดอกไม้ด้วยอะมีดอกรักอะ
ให้ก่อนนะ
เฮ้ยเหมือนจะเจอเหมือนจะเจอเพื่อนๆเฮ้ย
แมนแน่นอน อุ้ยข้างหลังเป็นสีทองเหมือนไททันคาเมล่าแมนเลย
เฮ้ยเป็นสปีกเกอร์แมนครับเพื่อนๆ
ร่างโอ้ตรงนี้น่าจะโดนสะกดจิต
โอ้ดู
แล้วดูมีปืนด้วย
โอ้โหมีปืนมี jetpack โอ้โหตัวนี้แบบยังโหดเลยนะเพื่อนๆลองหานี่บ้านอากาศนี่
สองข้างแล้วก็ดูให้ เหมือนไททันคาเมล่าแมนเอ้ยนี่ไง นี่ไง
มันเขียนว่าบ้านอากาศตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยตรงนั้น มันมีดาวมันมีดาว โอเคโอเค เดี๋ยว
หน้าประตูเหรอ
ไม่ใช่ต้องอ่านดิมันเขียนบอกอยู่
ทอ
อ๋อ
อ ไม่เอ
อ๋อไม่เอก
ท่อ
ท่อเหรอ บ้านอากาศมีท่ออยู่ตรงไหนอะ
หนูรู้อยู่
โอเคโอเคเจ้าเปารู้ใช่ไหม
อัน
ไหนท่อบ้านอากาศอยู่ไหนอะ
ก็เลยเป็นท่อ
แต่ว่าอันนี้มันเป็นท่อเหล็กอะแล้วมันจะเข้าไปอยู่ได้เหรอ เพราะว่ารูมันเล็กเกินไปนะ อาจจะต้องเป็นท่อที่ใหญ่กว่านี้หรือเปล่า บ้านอากาศมีท่อที่ใหญ่กว่านี้ไหม ไปครับเพื่อนๆช่วยกันตามหานะ ท่อมันต้องใหญ่ๆหน่อยดิ ถ้ามันเล็กมันจะใส่ได้ไงล่ะสปีกเกอร์เรา หุ่นยนต์เราตัวเบ้อเริ่มเทิ่มเลยอะ อยู่ไหนอะ เฮ้ยท่อบ้านอากาศอะ อยู่ที่ไหนมีอีกอะ ไปดู มีไหมท่อนะมีไหม เฮ้ย เดี๋ยวลายแทงเราเปื้อนไหนมีไหม ไม่มี มีท่ออื่นอีกไหมอะ
ยังมีอยู่ในนี้อยู่
โอ้ย มันจะมีท่ออยู่แถวนี้เยอะเลย ไหนอะ เฮ้ยจะบอกเจอแล้วเพื่อนๆไหน เป็นไรอะ
ไททันคาเมล่าแมนอีกแล้ว
เฮ้ยแต่ว่า
แต่ครั้งนี้ดูเหมือนอัปเกรดขึ้นเลยแต่ก็ยังมีค้อนทองหมดแล้วอันนี้มีค้อนธรรมดาเงินอันนี้ค้อนทอง
โอ้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปครับตอนนี้เราได้สมบัติไททันภาค2มาครบแล้วอะ
เอา
ไปรีวิวกันนะ
ยากทางนี้
สมบัติไททันภาค2เฮ้ยเจ้าเปา ไททันทีวีแมนอยู่ตรงนั้นมันจะต้องเอาตามของคืนนะโอ้โหไปนู่นแล้วโอ้โหรอพ่อด้วยดิ โอ้ยเร็วนี่เร็วเพื่อนๆ วิ่งหนีเลยเหรอ